โอ้ยเอาตั้งไม่ได้ เอาปากกาหายอีก สวัสดีค่ะพี่ออยถึงแล้วค่ะ สวัสดี15คนนะคะ มาถึงบ้าน วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ตอนเช้า ทางนั้นอากาศเย็นไหมร้อนมาก ร้อนมาก ใครยังไม่ได้ส่งที่อยู่มาส่งมาเด้อ สวัสดีค่ะพี่สายันต้อยสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่สมัย พี่สมัยพี่อีทไหมคะใช่ไหม โออะไรเนี่ย สวัสดีค่ะพี่ฝนสวัสดีจ้า77544 NJ นุชใช่ไหม NJ 8094คุณนิพาสวัสดีค่ะส่งที่อยู่มานะคะกำลังจะเตรียมแพ็คของค่ะกนาส่งที่อยู่มาให้พี่หรือยัง ถ้ายังส่งมานะ ไอ้ข้อความใครที่ส่งมาแล้วยังไม่ได้อ่านก็คือจะยังไม่เปิดอ่านนะเพราะว่าอ่านมั่งไม่อ่านมั่งถ้าอ่านแล้วอ่ะเดี๋ยวข้อความมันเลื่อนลงมาข้างล่างหมดแล้วเวลานั้น กลับไปค้นหาเผื่อมันหลงมันลืมหรือมันข้ามเดี๋ยวไม่ได้เห็นนะคะสวัสดี20คนนะคะ ส่งแล้วค่ะ JR คุณวิภาไหมคะโทรเมื่อกี้ไหมโทรผิดนะเมื่อกี้เนี่ยโทรผิด พี่อยู่ศรีสะเกษอากาศเย็นจ้าไม่ใช่โอเค พี่สมัยส่งที่อยู่มาให้หนูยังได้ลงชื่อไหมอ่ะพี่สมัยมีชื่อไหมเดี๋ยวหนูดูชื่อก่อนนะ อย่าเพิ่งส่งนะเผื่อไม่มีชื่อ <laughs> สมัย พี่สมัยไม่มีชื่อนี่ ไม่ได้ลงชื่อใช่ไหมไม่ได้ลงชื่อนี่ อืมไม่มีเหรอ เหมือนจะมีเลยนะเดี๋ยวดูก่อนนะ ข้ามหรือเปล่า พี่สมัยไม่มีชื่ออ๋อพี่ไม่ได้ลงชื่อใช่ไหมเนี่ยไม่มีชื่อเลย อืม อ๋อพี่ไม่ได้โอเคโอเค แต่คนที่ลงรอบสองอ่ะ ต้องไอ้นี่ก่อนนะต้องดูก่อนนะว่า เห็ดมันจะพอไหมนะทุกคนเพราะว่า ไม่ได้เอามาหมดไงต้องให้คนที่ลงรอบแรกก่อนนะ แต่ว่าคนที่ลงรอบแรกก็ไม่ได้ส่งชื่อที่อยู่มาให้ครบทุกคนหรอก น่าจะได้นะอาจจะได้พี่คิดว่าน่าจะได้ ศรีสะเกษอากาศเย็น ที่นี่ไม่เย็นนะหนาวก็ไม่หนาวนะเฉยๆพี่กำไล กลับมาแล้วเหรอคะกลับมาแล้วจ้า ได้เห็ดดำกับเห็ดผึ้งมานะคะเห็ดขอนสนเห็ดเหลืองค่ะแต่ว่าเห็ดขอนสนกับเห็ดเหลืองจะได้แค่ไม่กี่คน เพราะว่ามันมีน้อย ลูกสาวส่งแล้วนะชื่อขวัญฤดีโอเคถ้าส่งแล้วก็น่าจะอยู่ในนี้สวัสดีค่ะพี่ฝนน้องนุชสวัสดีจ้านุชกนาส่งแล้วจ้าโอเคสวัสดีครับพี่ฝน อืม พี่เคยได้กินแล้วโอเค คุณฝน กลับไทยหรือจ้าจ้ากลับมาแล้วค่ะ โอ้ย หนาวไหมคะไม่หนาวค่ะเฉยๆคุณอะไรเนี่ย อาม อามี่ หรือชื่ออะไรเนี่ย <laughs> รูปเด็กน้อยเสื้อแดงเนี่ยชื่ออะไรนะพี่ อ่านบ่ออกเด้อ <laughs> สวัสดีน้องฝนสวัสดีค่ะ อาที่จ้ะ โอเค อามี่ อามี่ <laughs> เจ้าของชื่อก็ยังเขียนไม่ถูกอยู่ <laughs> อาที่อามี่นี่ ใครไม่ได้ส่งชื่อมาให้ไม่ตามเด้อเพราะว่าเราถือว่าเราไลฟ์สดหลายรอบแล้วเนาะขนาด วันที่มาไลฟ์สดแล้ว เนี่ย หลายคนยังไม่รู้เลยว่ามาถึงไทยแล้วเนาะ ไม่มีกิฟติดผมเลยเอาอันนี้มา คาดไว้ ที่ส่งมาแล้วก็มีประมาณ20กว่าคนเอง ยังไม่ได้ส่งมาให้ก็หลายคนอยู่ ส่งให้ทางเฟซแล้วนุชจ้าเห็นแล้วเห็นแล้วแต่พี่ยังไม่ได้เปิดอ่านไงเพราะว่าถ้าเปิดอ่านแล้วเดี๋ยวชื่อมันเลื่อน เดี๋ยวใครที่ได้แล้วก็จะทัก เดี๋ยวจะส่ง หมายเลขบัญชีไปให้นะแต่ว่า เนี่ยอยากให้เข้ามาหลายๆคนพร้อมกันจะได้รู้จะได้ถามว่า เนี่ยจะส่งให้แบบนี้ เป็นแบบนี้ เป็น2ห่อ ทุกคนคิดว่า พร้อมจ่ายได้เท่าไหร่ จริงๆก็มีน้องเขาก็ยื่นมา เหมือนแบบว่าส่งมาบอกแล้วแหละว่าจะเก็บเท่าไหร่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ฝนไม่แน่ใจว่าทุกคนจะ พร้อมจ่ายได้ไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะว่ามันแพงไปไหมหรือ จริงๆอ่ะว่าจะ ให้แค่คนละแค่นี้นะเนี่ยถ้าให้คนละเท่านี้ได้ทุกคน <laughs> นี่นะเอาแค่ข้างบนเนี่ย <laughs> หรือว่ามันเยอะไปหรือเปล่า อยู่ประมาณนี้ แพ็คแล้ว เห็ดดำมันจะเห็ดผึ้งมันจะมี2อย่าง อะไรน่ะ300จ้า ยังรับไม่ได้นะเอาใช้โทรศัพท์อ่านอันนี้อยู่ คิดค่าส่งค่าเห็ดรวมประมาณเท่าไหร่เอาคิดว่าเอาเท่าไหร่ดีเอาเท่าไหร่ดี
นักเลย
อันนี้คือ เห็ดที่ย่างแล้วนะเห็ดที่ย่างแล้วแล้วเอาไปอบ มันจะเป็นแบบนี้1ชิ้นเนี่ย อย่างเงี้ยคือหนึ่งดอกนะเนี่ย ดอกหนึ่งเนี่ยมันได้เท่านี้แหละ เนี่ยดอกหนึ่ง อันนี้ก็ หมวกบ้าง หั่นบ้างไม่หั่นบ้าง อันที่เล็กๆเนี่ยคือเห็ดตูมนะทุกคน เนี่ย ผ่าครึ่งดอก อันนี้ครึ่งดอกนะ แต่เป็นเห็ดตูมนะเนี่ย มัน เนี่ยอบแล้วมันเหลือเท่านี้ ย่างเสร็จแล้วย่างแล้วก็เอาไปอบ มันเยอะไปนะเนี่ย ทุกคนเลยก็เลยได้ไม่ครบนะเนี่ย ลดลงมาไหม หรือเท่าไหร่ดี ทุกคนคิดว่าเท่าไหร่ เอาที่สะดวกใจได้หมด ก็เนี่ยทำไงอ่ะ เยอะเดี๋ยวจะว่าเยอะไป เดี๋ยวจะว่าแพงไปอีก เดี๋ยวว่าส่งมาให้แล้วน้อยจัง ยังไม่ได้นับเลยด้วยว่าเท่าไหร่ ที่จริงถ้าส่งให้แค่คนละแพ็คอ่ะ มันได้ถึงแน่ๆแหละ ได้เกินด้วย แต่ว่าเราก็ จะส่งให้เป็น2แพ็คแบบนี้คู่ แบบนี้ อาจจะเป็นเห็ดผึ้งอันนี้หรือเห็ดผึ้งอันนี้ กับอันนี้นะ หรือบางคนอาจจะได้เห็ดผึ้งกับเห็ดเหลือง เห็ดเหลือง หรืออาจจะเป็นเห็ดเหลืองครึ่งหนึ่งเห็ดผึ้งครึ่งหนึ่ง แต่เห็ดดำอ่ะคือได้แน่ ส่งให้แน่ เห็ดดำ พี่ฝนบอกเลยจ้า เอาแบบ2แพ็ค เอาแบบ2แพ็คคืออะไร คือ1กล่องอ่ะ เราส่งให้2แพ็คอยู่แล้ว ส่งให้แบบนี้อยู่แล้ว เนี่ยกำลังถามทุกคนว่า พร้อม แล้วก็เต็มใจเท่าไหร่ เอาความพร้อมทุกคนน่ะ เดี๋ยวจะบอกว่า พี่ฝนเก็บเยอะเกินไป อันที่จริงไม่ได้ ถามว่าเก็บเยอะเกินไปอ่ะ มันไม่มีคำว่าเยอะเกินไปหรอกนะ เพราะว่า ถ้าเราขายที่นู่นอ่ะ มันได้เงินอยู่แล้ว แต่นี่เราแค่อยากเอามาฝาก แล้วเราก็จะ เอาไปรวมให้ค่าไฟพี่อ้วน ช่วยพี่อ้วนจ่ายค่าไฟ เหมือนที่เราตกลงกันตั้งแต่ตอนแรกๆเนาะ นั่นแหละ อย่างละครึ่งน่าจะดีมาก จริงป่ะคะ มันเยอะไปใช่ไหม คุณฝนบอกเลยจ้าจะให้ลูกโอนให้ <laughs> กว่าจะมาเป็นเห็ดแห้ง เห็ดสดเยอะเหมือนกันใช่ เท่าไหร่ก็ได้พร้อมจ้า เอาที่สบายใจ คุณเอสเอส สวัสดีคุณฝนสวัสดีค่ะ <laughs> เนี่ยมันอันที่จริงว่ามันได้ไม่ครบไง ถ้าอยากให้ได้ครบก็คือแบบว่า ถ้าเห็ดผึ้งก็อย่างละหน่อยอะได้ ถ้าเห็ดผึ้งอะ เห็ดผึ้งมันพอ อันนี้มันเป็นเห็ดสดถ้าได้สีขาวไปมันจะสดอันที่จริงอ่ะที่เอามาเนี่ยมัน ถ้าเอาเป็นแบบว่าที่อบแล้วเอามาเลยอ่ะมันจะใหญ่กว่านี้นะแพ็คใหญ่กว่านี้แต่นี่ก็คือพี่ฝนเอาไปซีลแล้วเอาไปวางให้มันนิ่มแล้วก็เอามาซีลดูดเอาแอร์เอาอากาศออกแล้วก็จะเหลือนิดเดียวอัดมาแล้วก็จะเลยเอามาใส่ในนี้ เยอะอยู่นะทุกคนไม่ใช่น้อยอยู่นะ เอาไปแช่น้ำไว้เลยถ้าจะแกงตอนเช้านะแช่ไว้ตอนเย็น แล้วก็ตอนเช้ามาแล้วก็พอ เอาออกมาล้างเสร็จแล้วก็เอามาต้มน้ำแล้วก็เอาไปแกง เสียงหมาเนาะโอ้จักสิเฮ็ดจังใดเนาะ คุณบุญชูพันบุญมี เท่าไหร่ก็ได้ โอ้ย บ่รู้แล้วที่นี่เท่าไหร่ก็ได้เนี่ย
มันแปะล้างหมู
เหนื่อยใจด้วยไม่กล้าเสนอสำหรับพี่ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> อืม เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันใช่ไหม ตอนเย็นๆน่ะน่าแบบว่ามันยังปรับ อะไรนะปรับเวลาไม่ได้ไงก็เลยแบบว่า นัดไว้อ่ะทุ่มนึงว่าจะไลฟ์สดอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็เลยแบบ บางทีมันก็หลับบางทีมันก็ง่วงมันวันนั้นน่ะที่มาไลฟ์นะแบบเบลอไปหมดเลย พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องก็เลยบอกว่าเออเอางั้น รีบลงก่อนนั่นแหละ มันง่วงด้วยเหนื่อยด้วยก็เลย พูดไม่รู้เรื่องอยู่แป๊บเดียววันนั้น <laughs> มาได้ครึ่งชั่วโมงมั้ง
ไม่ค่าบอก
แล้วก็เดี๋ยว วันนี้แหละเราจะแพ็คทำการแพ็คแล้วซื้อกล่องมา จดชื่อคนส่งแล้วแหละ เหลือแต่คนรับนี่ วันนี้แหละจะไล่รายชื่อแล้วก็จะ ทำการแพ็คพรุ่งนี้ส่งพรุ่งนี้จะส่งนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวพอ เอายังไงดีอ่ะเก็บเท่าไหร่ดี เดี๋ยวใครโอนก็โอนปุ๊บก็ลงชื่อเลยโอนปุ๊บก็ลงชื่อเลยเนาะ <sighs> เอาเท่านี้แล้วกันนะ โอเคไหม เพราะว่ามันจะต้องค่ากล่องด้วยค่าอันนี้ด้วย เผื่อใครมีตังน้อยอะไรเงี้ย คุณอามี่ชื่อเฟซอะไรเราเป็นเพื่อนกันในเฟซไหมได้ลงชื่อไว้ไหมคะ เอสบอกโอเค ไม่นะถูกไป ได้เลยจ้าจ้าโอเค ลงแล้วจ้าชื่ออะไรอ่ะ ถูกไปไหม ไม่รู้ว่าหนูเก็บเยอะเดี๋ยวเขาก็จะว่าหนูหาว่าแบบว่าเอาเยอะไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเอามาก็จะรวมให้ไอ้นี่ไปไง รวมค่าไฟช่วยพี่อ้วนเขา เพราะว่าเราอบเห็ดตั้งแต่เดือนกันยา ตุลาพฤศจิกาเกือบ3 เดือนอะ2 เดือนกว่าที่เราอบ เราใช้ไฟทุกวันเลย สำหรับคนงบน้อย เสนอนะคะ น่าจะ350พอดีเลยจ้า เพิ่งเข้ามาค่ะคุณฝนสุนี คนที่ลงชื่อไว้แล้วส่งชื่อที่อยู่มานะคะ เบอร์โทร เอาเบอร์โทรที่โทรติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขา ส่งไปแล้ว แล้วของตีกลับมา ถ้าของตีกลับมา เราไม่ส่งไปแล้วเด้อ เอาเบอร์โทรที่ส่งมาได้ แล้วใช้ได้จริงนะ รอบที่แล้วมีส่งมาแล้ว คนโทรไปไม่รับสาย เขาตีของกลับมา พี่ฝนได้ส่งตั้ง2 3 4 รอบ โอเคค่ะ พร้อมค่ะ ตอนนี้ทำงาน โอเค300พี่ว่าโอเค ไม่เป็นไรเผื่อแบบว่าเขา ไม่มีไม่แบบคนมีตังน้อยอะไรเงี้ย ส่งไปในไลน์แล้วจ้า โอเคนะทุกคนเนาะ นี่แหละเอา2ใบแดงก็แล้วกัน พี่ตาสวัสดีค่ะ เมื่อวานสลบไปใช่เปล่า <laughs> เมื่อวานนี้ไม่พร้อม เมื่อวานนี้ไม่พร้อม วันนี้หนูก็เลยนี่ไลฟ์สดไม่ได้บอกกับทุกคนเลย จะไลฟ์แบบว่าเอาพร้อมก็ไลฟ์เลย คุณสุชาดา สวัสดีพี่ฝนออกมาทำงาน โอเค โอเค ส่งชื่อที่อยู่หรือยัง สลบสลายหนูนอนเที่ยงคืนหนูตื่นตี 3น่ะ กวนน้องตี 5มันต้องพาไป ตลาด ไปตลาดเช้า ชื่อที่อยู่เบอร์โทรส่งทางเฟซใช่ค่ะ บอกนานแล้วนะเนี่ย นี่ดีนะเนี่ยที่เข้ามา ถามก่อน <laughs> เดี๋ยวไม่รู้นั่นน่ะ ส่งมาในนี้ไม่ได้นะ ต้องส่งมาทางเฟซนะ เมื่อวานพี่รอจนถึง2 ทุ่ม โอ้ ขอโทษมาก พี่สายันหนูขอโทษ มันฉุกละหุกเนอะ มันหลายอย่างไง มันก็เลยไม่ได้ไลฟ์ เมื่อวานรออยู่ <laughs> ไม่เห็นอะไร <laughs> หนูว่าแล้วจะต้องมีคน <laughs> ว่าให้หลายคนแน่เลย <laughs> อิจฉาเลยไปเดินตลาดเช้าได้ของมาทำอาหารทานเยอะเลยสิ โอ้โห ไม่รู้ว่าเจออะไรแบบพอมาเจออะไรก็ซื้อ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 เรายังไม่รู้เลยเอามาทำอะไร พี่จะรอ ตอนคนตี จะรอตอนคนตีกลับ <laughs> นี่แหละมันจะยากตรงนี้แหละแบบว่าถ้าเราเก็บเงินมาแล้วแล้วของมาตีกลับมาเนี่ยก็ต้องโอนคืนกัน แต่ว่ามันจะเสียค่าส่งหนูก็ต้องเสียค่าส่งฟรีไงนั่นแหละ ถึงไม่อยากให้แบบว่าไม่อยากให้ ส่งมาแล้วแล้วของตีกลับไปแล้วมันจะไม่ได้ ของตีกลับมาอย่างเงี้ยมันส่งกันไปส่งกันมามันเสียเวลา เดี๋ยววันนี้จะแพ็คแล้วพรุ่งนี้เย็นถึงจะไปส่ง เพราะว่ากว่าจะเขียนเสร็จอะ เขียนคนเดียวไงลายมือก็ยิ่งดีอยู่อ่านเขียนเองยังอ่านตัวเองยังไม่ค่อยจะออกเลย เอานะสองใบแดงทุกคนเดี๋ยวส่งใครส่งไอ้นี่มาให้เดี๋ยวพอลงแล้วก็ เดี๋ยวจะส่งเข้าไปใน Messenger ตอบกลับไปนะจะส่งหมายเลขบัญชีให้ เนี่ยที่คนส่งมาลงรายชื่อมาน่ะมัน100 กว่าคนไงแต่ว่าของมันได้ไม่ถึง กระเป๋าเขาจำกัด ถ้าเราจะซื้อกระเป๋าเพิ่มมันก็ไม่คุ้มค่านะกระเป๋าเพิ่มมันแพง ดีที่ไม่ได้ซื้อกระเป๋าเพิ่มนะเพราะว่า โดน เดินทางแต่วันเสาร์อ่ะคิดดู คงไม่มีใครตีกลับหรอก <laughs> เพราะว่าเขาจ่ายเงินแล้ว มันตีกลับได้นะพี่เพราะว่าคือถ้าสมมติว่าเขาเอาของไปส่งเนี่ยแล้วเขาโทรหา แล้วไม่มีคนรับแล้วโทรสองสามรอบไม่มีคนรับเขาตีกลับเลยนะอืม ไพลำเจียละในยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะขอบคุณค่ะ เคจ้ารอจ้าได้ได้ได้ พี่ไม่ได้ต่อว่านะคะแซวเล่นเฉยๆว่าต้องสลบเข้าใจว่ายุ่งๆค่ะ <laughs> ได้ทานอะไรที่อยากทานไป กี่อย่างแล้ว มาก็ยังกินแม่ทำปลาร้าสับไว้หลายกล่องเลยก็มีปูนาดองแล้วก็มีน้ำพริกผักต้ม ของที่อยากกินวันนี้เมื่อเช้าแม่ต้มปลานิล สวัสดีค่ะฝนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฝนสวัสดีจ้า ใครยัง นั่งหาว <laughs> นั่งหาวโชว์ละ ใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้ ส่งที่อยู่มาส่งเด้อ รีบส่งนะ ถ้าตามน่าจะตามไม่หมดทุกคนหรอกเพราะว่ามัน หลายคนนะ ยายนัน ยายนันส่งที่อยู่มายัง ส่งมาเด้อ ยังไม่ได้ส่ง ยังไม่ได้ส่งก็ไม่ได้เห็ดนะต้องรีบส่งมาเด้อ สวัสดีค่ะป้าต้อย คุณตวงพร ยายส่งให้แล้วนะคะโอเค ค่าส่งเท่าไหร่คะพี่ฝน ปีนี้พี่เก็บค่าไฟเล็กรู้ใช่ไหมรู้เปล่าคุณพจนาแซ่เล็มรู้ไหมคะ เราเก็บค่าไฟนะเราเก็บตังค์นะปีนี้นะเราจะส่งให้2แพ็คแบบนี้นะ2ใบแดงนะ โอเคหรือเปล่ามีเห็ดผึ้งกับเห็ดดำ แต่บางคนอาจจะได้เห็ดเหลืองกับเห็ดดำนะเห็ดผึ้งอาจจะไม่ได้อันนี้ ไม่รู้ว่าจะไปตกใครนะแต่ว่าถ้าเป็นปกติก็จะได้แบบนี้ไป อาจจะเป็นเห็ดผึ้งอันนี้หรืออาจจะเป็นเห็ดผึ้งที่ย่างแล้วเอาไปอบแบบนี้นะ อาจจะได้เป็นคู่นี้หรืออาจจะได้เป็นคู่นี้นะคะทุกคน ส่งใน inbox น้ำใจงามขอบคุณค่ะ24 นาทีไลฟ์24 นาทีแล้ว โอเคเนาะทุกคนนะเข้าใจกันหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวยังไง จะทยอย <laughs> จะทยอยส่ง หมายเลขบัญชีให้นะ เดี๋ยวขอแพ็คก่อนแล้วกันตอนนี้นะ โอเคเข้าใจแล้วเนาะลงไลฟ์ก่อนตอนเนี้ย ก็จะแจ้โอเค ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ
<laughs> บ๊ายบายค่ะไปแล้วไปแล้ว
กลับสวีเดนแล้ว
เดี๋ยวไปแพ็คเห็ดก่อนเดี๋ยวไม่ทัน เก็บเลยไม่ว่ากันจ้า
กลับสวีเดนแล้ว